สวัสดีครับมาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family ครับผมห่างหายจากการทำคลิปไปประมาณ สิบเอ็ด วันนะครับ เพราะว่าเที่ยวพักผ่อนมานะครับผมช่วงนี้ก็ก็เลยไม่ได้ทำคลิปเนาะล่าสุด ก็ไปเที่ยวสวนสัตว์นะครับที่อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะบุฟเฟ่นะครับหมูกระทะอาป่านะครับที่ ที่อยุธยาเนาะเออไม่ใช่อ่างทองดิที่ที่อยุธยาแล้วก็ไปเที่ยวสวนสัตว์ที่อยุธยานะครับ แล้วก็ไปนอน พักที่ลพบุรีนะครับผม หนึ่งคืนเนาะอย่างที่เห็นกันในคลิปนะครับ แล้วก็ แล้วเราก็กลับมา จัดแจงระบบ นะจัดแจงระบบตัวเองนะครับ นอนพักฟื้นอยู่หลายวันอยู่เหมือนกันนะก็เลย ก็เลยได้ทำคลิปไว้นะครับ ผมได้ทำคลิปไว้เกี่ยวกับการรักษา ไก่โดนฝนนะครับข้อพอดีมี เอฟ ซี เขาถามไถ่กันเข้ามาเนาะว่า พี เอฟ ครับไก่โดนฝน พี เอฟ ครับ พี เอฟ คะนะเขาถามว่าไก่โดนฝนนะครับ ป่วยจะต้องดูแลยังไงนะฮะคือคือถ้าเกิดไก่โดนฝนเนี่ย ถ้าเขาไม่ได้เจ็บป่วยอะไรก็ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ ถ้าเกิดเรามีที่ที่หลับที่นอนเขา ที่มันอบอุ่นไม่ไม่ได้โดนเขาเรียกว่าไม่ได้โดนน้ำฝนไม่ได้โดนละอองเนาะคือไปโดนฝนเฉพาะตอนเช้าหรือตอนเย็น เนี่ยแบบนี้เดี๋ยวเขาก็ตัวแห้งนะครับ ก็นอนปกติ แต่คราวนี้ถ้าเกิดมีปัญหาคือ แล้วถ้าเขาป่วยล่ะ ถ้าเขาป่วยล่ะเราจะเริ่มต้นทำยังไงดีนะฮะคือถ้าเกิดพอไก่หน้าเนี้ยเราควรจะหายานะครับที่มาผสมน้ำเอายาสามัญประจำบ้านก่อนแล้วกันนะฮะคือเราเนี่ยควรที่จะหา ยาแก้ไข้นะครับผมยาแก้อักเสบแบบชนิดที่ฆ่าเชื้อนะยาแก้อักเสบนะไม่ใช่เอาแอมปิดำแดงแบบนี้ไม่มันก็ไม่โอเคนะครับผมเป็นยาแก้อักเสบแบบฆ่าเชื้อนะครับผมแล้วก็ยาแก้แพ้อากาศนะสามตัวเนี้ยเอาสามตัวนี้นะครับมาผสมมาผสมกับน้ำมาละลายเจือจางในน้ำนะครับ แล้วก็ใส่ไว้ให้ไก่กิน ก็จะช่วยบรรเทาอาการเจ็บป่วยได้ในหน้านี้นะครับผมหรือไม่ใครที่จะมีฟ้าทลายโจรนะก็เอามา ฟ้าฟ้าทลายโจร ก็ หนึ่งส่วนนะครับ แล้วก็ตะไคร้หนึ่งส่วนเนาะ เอามาแช่กับน้ำไว้อาทิตย์หนึ่งนะครับ ผสมกับน้ำตาลทรายแดงสักสองช้อนโต๊ะนะครับ น้ำขวดเป๊ปซี่อ่ะ ถ้าเกิดเราใช้น้ำขวดเป๊ปซี่หนึ่งลิตรนะ ใช้ฟ้าฟ้าทลายโจร หนึ่งส่วนนะครับบอระเพ็ดหนึ่งส่วนตะไคร้หนึ่งส่วนเอาสามอย่างนี้นะมาผสมกันนะครับผมแล้วก็ใส่น้ำตาลน้ำตาลทรายแดงสองช้อนโต๊ะนะครับหมักไว้หนึ่งอาทิตย์ขึ้นไปนะครับหนึ่งอาทิตย์ถ้าได้หนึ่งเดือนก็ดีแต่มันจะไม่ทันไงเอาสักหนึ่งอาทิตย์ แล้วก็เอามาผสมน้ำนะครับสักสองช้อนโต๊ะนะครับเอาน้ำสักสองช้อนโต๊ะมาผสมน้ำสักหนึ่งลิตรแบบนี้ก็ก็ได้นะครับผมก็จะออกฤทธิ์ในการช่วยบรรเทาอาการเจ็บไข้ได้ป่วยของสัตว์ของเราได้นะฮะแต่คราวนี้ถ้าเรามาในแนว แผนปัจจุบันทันด่วนนะครับถ้าเกิดไก่เราเริ่มป่วยมีอาการเจ็บไข้ได้ป่วย เอามาใส่สุ่มไว้ครับแยกมาใส่สุ่มไว้ให้อากาศมันถ่ายเทดีๆในตอนกลางวันนะครับให้อากาศมันถ่ายเทดีๆตอนกลางวันตอนกลางคืนให้เอามุ้งมุงหวมนะครับเขาจะได้รับความอบอุ่นนะฮะถ้าไม่มีไฟกกถ้าเกิดมีไฟกกก็เอาไฟใส่ไฟกกใส่เข้าไปได้นะครับใน สุ่ม สุ่มเดี๋ยวนี้สมัยนี้ถ้าเกิดเราใช้สุ่มแบบที่มันเปิดฝาได้มันจะง่ายนะสุ่มสุ่มตะข่ายอ่ะสุ่มตะข่ายเชือกนะครับ ก็ใช้หลอดไฟประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ วัตต์ นะเอาหลอดไฟ สี่สิบถึงหกสิบ วัตต์หย่อนลงไปแล้วก็เอาสุ่มงวมปิดในตอนคืนนะครับเขาก็จะได้รับความอบอุ่น เพียงพอเขาก็จะฟื้นตัวเร็วตอนกลางวันก็ดับไฟแล้วก็เปิดมุ้ง ให้อากาศเขาถ่ายเทนะฮะ แล้วควรใช้ยาคราวนี้ควรใช้ยาถ้าเกิดไก่เขาป่วยป่วยหนักและตาไก่พวกนี้ตาจะบวมตาจะเจ็บ นะครับตาจะบวมตาจะเจ็บเป็นหวัดขี้มูกตันกลิ่นเหม็นนะมีกลิ่นเหม็นแบบนี้นะฮะสาเหตุเกิดจากหนึ่งโดนน้ำฝนสองกลางคืนอ่าโดนอากาศหนาวละอองฝนละอองลมพัดนั่นแหละประมาณเนี้ยแล้วก็โดนยุงกัดนะครับก็จะตาบวมตาปูดบวมแล้วก็ตาปิดและมีน้ำมูกไหลเหม็นนะครับเขาเรียกว่า มูกเหม็นหรือตาลมูกตาลมูกเหม็นอะไรประมาณนี้จะกลิ่นเหม็นเหมือนเหม็นเน่าเลย ก็จับออกมาใช้สำลีเช็ดตา นะครับคัตตันบัดก็ได้ชุบน้ำเอามาเช็ดที่บริเวณลูกตาไก่ตาไก่เขาจะปิดไงเช็ดเอาน้ำออกเช็ดเอา เปลือกเหมือนกับว่าเป็น เขาเป็นอะไรขี้มูกเกอะกังเป็นสะเก็ดอะไรเงี้ยติดอยู่ตามตาตามขอบจมูกตามปากเช็ดออกให้หมดนะครับแล้วใช้หัวแม่โป้งรีดจากหัวตามาหางตาถ้าเขามีเม็ดเหมือนเม็ดมะขามอยู่ข้างในนะครับจะเป็นเหมือนหนองขุ่นๆข้นๆนะ แล้วจะแข็งเลยแหละจะเป็นหนองเหมือนหนองแข็งแต่ความจริงมันจะเป็นเหมือนเม็ดมะขามอ่อนซะมากกว่านะรีดมันออกมาให้ได้นะครับถ้าไม่งั้นตาเขาก็จะบวมอยู่อย่างนั้นแหละเขาก็จะรู้สึกเคืองตาอยู่ตลอดเวลานะให้เอาไอ้ให้เอาไอ้ก้อนแข็งๆเหลืองๆข้างในนะออกมาหรือไม่ก็เป็นน้ำฟองๆน้ำมูกน้ำลายเขาแหละที่อยู่บริเวณตาออกมาให้หมดนะครับแล้วก็เอาคัตตันบัดจุ่มน้ำหรือสำลีจุ่มน้ำผ้าสะอาดจุ่มน้ำก็ได้ เช็ดให้เอี่ยม อ่าถ้ามียาหยอดตาก็ใช้ยาหยอดตาถ้าไม่มียาหยอดตาเป็นครีมขี้ผึ้งป้ายตาก็ใช้ขี้ผึ้งป้ายตาถ้าไม่มีอะไรเลยก็เช็ดให้เอี่ยมแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ซื้อยาพวกปฏิชีวนะนะครับสีเป็นเหมือนน้ำนม อ่าไปถามซื้อตามร้านขายยาสัตว์ทั่วไปนะครับเอาเป็นแบบว่ายาปฏิชีวนะฆ่าเชื้อแก้อักเสบประมาณนี้บอกเขานะครับเอาเราเอามาฉีดไก่เนี่ยเราก็จะฉีดอยู่ประมาณศูนย์จุดนะครับเขาใช้ครับศูนย์จุด ศูนย์จุดหนึ่ง นะ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสอง มิลลิลิตร พอนะครับใช้เข็มเอ่อเบอร์โตนิดนึงเพราะว่ายาเขาจะเป็น หลอดข้นๆนะครับใช้สลิงหนึ่งซีซีนะครับใช้สลิงหนึ่งซีซีนะครับใช้เข็มให้เป็นเข็มเดินยาก็ได้นะครับไม่ใช่เข็มฉีดยานะถ้าเข็มฉีดยามันจะเป็นเบอร์ยี่สิบกว่าๆยี่สิบเอ็ดอะไรเงี้ยมันเล็กไปนะครับมันจะดูดยาไม่ได้แล้วก็จะฉีดยาลำบากแล้วก็ใช้เข็มเบอร์ใหญ่นิดนึงนะครับบอกทางร้านเอาเข็มเบอร์ใหญ่นิดนึงเพื่อที่จะดูดยามาแล้วก็ฉีดเข้าตัวไก่นะครับก็ใช้แค่ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสอง ถ้าเป็นสลิงหนึ่งซีซีเนี่ยมันจะดูง่ายนะครับก็ฉีด อ่าก็ดูเวลาฉีดแล้วกันฉีดเช้ากี่โมงถ้าแปดโมงฉีดเช้าวันนี้ตอนแปดโมงก็ไปดูเช้าวันพรุ่งนี้ตอนแปดโมงว่าอาการเขาดีขึ้นไหม อ่าถ้าดีขึ้นก็ซ้ำอีกเข็มนึงถ้าไม่ดีขึ้นก็ต้องซ้ำอยู่ดีแหละนะเออก็ประมาณนี้นะครับคือถ้าเกิดเขาดีแบบดีเลยดูแล้วอาการมันดีเลยก็ไม่ต้องฉีดซ้ำแต่ถ้าเกิดดูดูดูดีขึ้นมาเล็กน้อยเราก็ฉีดซ้ำอีกหนึ่งเข็มนะครับพอฉีดยาเสร็จแล้วเราก็ควรที่จะผสมยาใส่น้ำเข้าไว้ให้เขากินทั้งวันนะครับก็เป็นพวกวิตามินเกลือแร่ยาน้ำสีแดงๆเป็นผงที่มันผสมน้ำแล้วกลายเป็นสีแดงอ่าก็เป็นพวกวิตามินเกลือแร่ยาแก้เครียดนะครับยาแก้เครียดแก้ไข้ บี สิบสอง มันจะอยู่ในนั้นก็มาผสมน้ำได้นะครับ ก็ จะทำให้ไก่ฟื้นตัวเร็วคือฉีดยาด้วยแล้วให้กินยาด้วยเขาก็จะฟื้นตัวเร็วหายหายหายเร็วที่สำคัญคือหนึ่งกลางคืนมันต้องอบอุ่น นะครับอบอุ่นลมไม่โกกก็คืองวมมุ้งให้เรียบร้อยกลางวันเปิดมุ้งปิดไฟนะให้อากาศมันถ่ายเทให้ลมมันถ่ายเทดีๆให้ให้ลมมันพัดเอาโรคเอาความแบบเหนื่อยล้าเขาออกไปนะครับผมพื้นนะครับถ้าเกิดเราเอามุ้งเอาสุ่มงวมเนี่ย ให้นอนสุ่มเนี่ยสุ่มงวมมุ้งงวมเนี่ยพื้นควรที่จะเอาพรมมาปูพรมกระสอบปาน อ่าอะไรก็ได้เอามาปูอีกชั้นหนึ่งอย่าให้เขานอนกับพื้นโดดๆเพราะว่าความชื้นตอนคืนในหน้านี้มันก็จะมีเพราะว่าเป็นหน้าฝน นะครับไก่เขาก็จะได้ รู้สึกสบายตัวโปร่งตัวไวขึ้นปริมาณไก่ที่เข้ามาอยู่ในในสุ่มนะควรจะดูให้มัน ให้เขาดูกันให้เขาอยู่กันแบบโล่งสบายที่สุดนะครับอย่าให้มันแออัด จนมากเกินไปนะครับสุ่มหนึ่งก็อาจจะอยู่ได้สักประมาณ อ่าห้าถึงแปดตัวเต็มที่ไม่เกินสิบประมาณนี้นะครับผม ไก่ชุดที่จะป่วยรุ่นนี้ก็อยู่ประมาณรุ่นอายุประมาณ เอ่อสอง สองอาทิตย์อะ สองอาทิตย์จนถึงสามเดือนนะครับผมที่จะป่วยเพราะว่าแม่ไก่เขาก็จะเริ่ม เริ่มพาไปนอนตรงนู้นตรงนี้แล้วกกกกไม่มิดกกไม่สนิทนะครับจะเกิดขึ้นสำหรับแม่ไก่ที่มีลูกเยอะๆนะลูกประมาณห้าตัวขึ้นไปแล้วลูกนอนคอน นะครับเอาขึ้นไปนอนบนคอนนอนบนหัวสุ่มเนี่ยแล้วลูกไก่มันจะซุกเข้ามานอนในปีกไม่พอ ไม่ครบทุกตัวอย่างเงี้ยครับก็ทำให้เขาป่วยได้นะฮะก็ประมาณนี้ครับดูแลไก่ป่วยในช่วงหน้าฝนนะครับ จะทำยังไงให้มันราบรื่นไปได้ก็จะมีตัวที่เขาฟื้นถ้าเกิดตัวที่เขาเป็นไม่เยอะหรือเป็นกลางๆเนี่ยเขาก็จะฟื้นตัวได้เร็วแต่ถ้าเกิดตัวที่เป็นหนักๆเนี่ยก็อาจจะฟื้นตัวช้านิดนึงคือต้องประคบประหงมเลี้ยงไข้กันไปสักระยะหนึ่งนะครับผมหรือว่าอาจจะมีบางตัวที่ไม่ฟื้นนะครับแล้วก็สูญเสียได้ก็ ก็ต้องปล่อยไปตามตามน้ำนะครับเราอย่าไปเครียดกับมันนะเพราะว่า สิ่งมีชีวิตนะครับ มันก็มีมันมีอยู่มีดับนะครับ ก็ต้องทำใจนิดนึงนะครับในช่วงหน้านี้นะฮะถ้าเกิดมันป่วยเข้าแล้วนะถ้าเกิดเราดูตั้งแต่แรกแล้วเขาไม่ป่วยเลยเขาก็จะไม่ป่วยเขาก็จะอยู่รอดปลอดภัยนะครับ นี่ก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับของการเลี้ยงสัตว์เนาะในระหว่างอ่าพอเกิดลูกไก่หรือสัตว์เนี่ยลูกสัตว์เกิดมาเนี่ยระหว่างเกิดไปจนถึงจะถึงเป้าหมายที่เราต้องการส่งให้ลูกค้าเนี่ย นะครับ มันก็มีอะไรหลายอย่างนะครับ แคะแกนไม่โตป่วยเจ็บนะฮะ อะไรประมาณนี้ก็ดูว่าใครใครจะผ่านอะไรตรงไหนไปได้บ้างเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มา บอกวิธีการนะครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับคลิปเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปแล้วกันนะครับคลิปนี้เพียบไปแล้วบ๊ายบาย